เอาดิเถิบไปอีกเนี่ยเดี๋ยวมันติดอย่างเงี้ยทางนู้นก็ไม่ได้นะ
รัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีเคลียร์กับ
เชิญมาเลยครับเชิญพี่มาเลยครับ
ว่าการเรียบร้อยยัง เรื่องนั้นนะครับเรื่องที่แล้วครับ
เชิญพี่มาเลยครับ โอเคครับ
เรื่องอะไรครับ
มาลงก่อน
คือรัฐมนตรีบอกว่าเคลียร์กับรัฐมนตรีช่วยเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยไม่ได้ต้องเคลียร์แต่ว่าก็ทำตามนโยบายอยู่แล้ว
ก็คือรับได้ที่เขาให้มาเท่านี้ใช่ไหมครับ
ก็ ภาระหน้าที่ได้ทำได้มอบหมายอย่างนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุด ไม่มีปัญหาครับ
แล้วมันต่างอะไรกับครั้งที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วมั้งครับที่
ก็อันไหนที่ดำเนินการตามกรอบอำนาจหน้าที่เราก็เสนอไปตามขั้นตอน
มีการ
แต่ว่า ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านว่าการเป็นอย่างดีไม่มีปัญหาครับเราทำงานร่วมกันเดี๋ยววันศุกร์นี้เราจะไปปราบหมูเถื่อน เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ท่านนายกสั่งการมาว่า เรื่องสินค้าทางการเกษตรที่มันไม่ผิดที่เป็นผิดกฎหมายต้องดำเนินการวันศุกร์นี้เราจะประกาศสงครามกับ การนำเข้า เนื้อเถื่อนทุกชนิดนะครับที่ จะไปทลายที่ตู้คอนเทนเนอร์ที่แหลมฉบังนะครับ
แล้วอย่างนโยบายที่เคยหาเสียงของเพื่อไทยไว้แล้วรัฐมนตรีได้ทำบ้างป่ะ
อ๋อดำเนินการอยู่แล้วครับครับในเรื่องนี้นะฮะก็บูรณาการร่วมกันในส่วนของกระทรวงเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องภัยแล้งการรับมือกับเอลนิโยนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้จะเป็นการวันพฤหัสนี้จะเป็นการ kick off ในการ ทำฝนหลวงนะครับโดยเฉพาะการเติมน้ำในเขื่อน นะครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะตอนนี้น้ำมันท่วมน้ำฝนตกอยู่ทำไมต้อง ทำฝนหลวงแต่ว่าเราไปดูปริมาณน้ำในเขื่อนที่เป็นเขื่อนหลักๆเนี่ย น้ำต้นทุนในเขื่อนเนี่ยต่ำกว่าปกตินะครับต่ำกว่าเกณฑ์นะครับบางเขื่อนเนี่ยวิกฤตเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากหมดฤดูฝนไปแล้วเนี่ย มันอาจจะประสบปัญหาในเรื่องภัยแล้งซึ่งอาจจะต้อง เราไม่อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่กำลังทำนาอยู่เนี่ยต้องไม่สามารถที่ดำเนินการได้เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำในเขื่อนในขณะนี้ถึงขั้นวิกฤตครับ
การจัดหาที่ดินให้เกษตรกรนะครับ ที่เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยฮะกระทรวงเกษตรจะทำให้เห็นผลได้ภายใน
เดี๋ยวเราประกาศนโยบายแล้วนะครับโดยเฉพาะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของท่านว่าการเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่อง
ระยะเวลาเท่าไหร่
ของการปฏิรูปที่ดินนะครับในขณะนี้เนี่ย ผมว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับในเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ปีใหม่ได้เห็นเลยไหมฮะข่าวดีที่ว่าเร็วๆจะมาในรูปแบบไหนครับพี่
ผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นครับ เอาไว้ให้ท่านว่าการ บอกดีกว่าไหม
นโยบายเพื่อไทยครับพี่
อ๋อนโยบายเพื่อไทยเราก็ทำงานร่วมกันฮะเราทำงานร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นการออกเอกสารสิทธิ์ถือครองที่ดินโดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ย เราจะออกในรูปแบบไหนนั้นเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นนิดหนึ่งครับแต่ว่าทำแน่นอน
แล้วการทำงานของกระทรวงเกษตรทั้ง3พรรคเนี่ยจะกลมเกลียวไม่มีปัญหานะครับ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีความขัดแย้งเพียงแต่ว่า อันไหนที่จะต้องขออนุมัติในหลักการที่เป็นอำนาจหน้าที่ของท่านว่าการเนี่ยเราก็เสนอไปตามขั้นตอนหรือยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่จะต้องเข้าครม.นี่ก็เป็นหน้าที่ของท่านว่าการอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับความขัดแย้งไม่มี เราเอาความสำเร็จผลทางการทำงานมากกว่า
ท่านว่าการบอกไหมคะว่าจะเพิ่มงานเพิ่ม
โอ้ไม่อันนี้ไม่ทราบท่านครับไม่ทราบครับ
ภารกิจให้ ไม่มีการ
ต้องถามท่านนะ ไม่ได้ถามผม
ครับ
โอเคนะครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ว่าการแนวอยู่เพื่อไทยแบบ